สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาได้เวลามาไลฟ์ ไม่ใช่ไลฟ์สิ จะบอกว่าเป็นคลิปที่อัดดีกว่านะครับ ต้องขอโทษนะครับ อันนี้เป็นคลิปแรกที่ผม ทำขึ้นมานะ จะเป็น คลิปที่เกี่ยวกับ ฟุตบอลนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับ เกมหลังเกมนะครับ ที่เมื่อคืนนี้นะครับ เชลซีไปบุกไปเจอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ต้อง ขอเกริ่นก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นคลิปแรกที่ผมตั้งใจทำขึ้นมานะครับ เพื่อ ที่จะเป็นอีกแนวทางในการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับ เพื่อที่จะ เป็น หรือเรียกว่าเรามาระบายกันดีกว่านะครับ เรามาดูจากรูปเกม เรามาดูจาก วิธีการเล่นอะไรต่างๆ แล้วเรามาระบายกันดีกว่าครับว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับ ใน จากตาเนี่ยที่เราเห็นในเกมทั้งเกมทั้งเก้าสิบนาทีเนี่ยนะครับ เรารู้สึกกันยังไงนะครับ เราอยากจะมาถกกันนะครับ มาคุยกันนะครับ แล้วก็มาแนะนำในเส้นทางที่ควรจะเป็น แต่ไม่ได้หมายความว่า ผมจะต้องไปแนะนำสโมสรนู้นสโมสรนี้ให้เขาทำตาม ซึ่งผมเองก็ไม่มีสิทธิ์อยู่แล้วนะครับ คือ คือเราแค่มาถกกันในฐานะแฟนบอลดีกว่าว่า เออ มันควรจะเป็นอย่างนี้ไหม คุณเห็นด้วยไหม อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นคลิปแรกที่อยากจะหาแนวทางในการ อ่า คุยกันถกกันแนวนี้นะครับ ก็ถ้าเป็นคลิปที่ทำให้รำคาญแบบ หรือว่าทำให้ ฟังแล้วมันดูน่าเบื่ออะไรนี่ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองก็ดูมาหลายช่องเหมือนกันก่อนที่ก่อนที่จะมาทำคลิปเองนะครับ ก็ ก็อยากจะพยายามนะครับ ที่จะทำให้ดีที่สุดนะครับ ในแบบที่ตัวเองเป็น ในการที่ผมตั้งชื่อ Channel แฟนบอลผู้หวังดีนะครับ ก็คือผม ผมก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งนะครับ ที่ดูบอลมา ประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ปีแล้ว อาจจะ อาจจะมากไม่พอ อาจจะมากไม่เท่าบางคน หรือว่า อาจจะมากกว่าบางคน หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ เรา เราแค่ว่าเรารู้สึกว่าเรามี เออ เรา เราดูบอลมาเยอะละ เรามีประสบการณ์ นิดนึงละ พอที่จะเดาได้ว่าสถานการณ์แบบนี้มันจะต้องเป็นยังไง แบบนี้มันจะต้องเป็นแบบไหนนะครับ พอที่จะรู้ว่าข้อดีข้อเด่นข้อด้อยของแต่ละทีมของแต่ละคนเป็นไง อะไรที่ผมไม่มั่นใจ ผมก็จะบอกไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าผมเองก็ต้องพึ่ง อ่า Google เหมือนกันนะครับ ในการ search ในการ สร้างความเชื่อถือในข้อมูลที่เรามีนะครับ เหมือนแสงจะ แต่ผมจะพยายามมาหัวบังแสงนิดนึงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อ่ พยายามที่จะสร้างความเข้าใจให้กับแฟนบอล ครับในทุกๆทีมที่ผมได้ดูนะ เพราะว่าผมเองต้องบอกก่อนว่าผมเริ่มจากการเป็นเป็นแฟนแมนยูนะครับแต่ว่าหลังๆเนี้ย ผมดูแมนยูทีมเดียวมันก็ไม่ไหวไงมันมันต้องไปดูทีมอื่นอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ไปดูแมนซิตี้บ้างไปดู ลิเวอร์พูลบ้างนะครับ ไปดูอาร์เซนอลหรือว่าดูเชลซีหรือสเปอร์อะไรอย่างเงี้ยครับแต่หลักๆฤดูกาลนี้ผมจะดูอยู่ประมาณสามทีม ได้นะครับก็คือแน่นอนเป็นแมนยูหนึ่งนะครับอันดับสองเป็นเชลซีนะครับแล้วก็ อันดับสามที่จะดูบ่อยๆก็เป็นนิวคาสเซิลนะครับซึ่งซึ่งมันเป็นอะไรที่ผมแบบ ชอบนะนิวคาสเซิลเนี่ย นะครับคือเขาเป็นทีมที่ ไต่เต้าขึ้นมาแล้วก็ เป็นทีมที่เขาเรียกว่าม้ามืด เหมือนจะไม่ใช่ม้ามืดแต่ก็เป็นม้ามืดนะครับมาแรงมีวิธีการแล้วก็มี passion สูงมากนะครับทีมนี้ผมขอชมเลยนะครับนิวคาสเซิลนะครับอ่ะ วันนี้เรามาคุยถึงเรื่อง เชลซีกับแมนยูเมื่อคืนกันดีกว่านะครับว่า หลายคนรู้สึกกันยังไงนะครับตอนนี้ผมคอแห้งนิดนึงขอโทษนะครับ ขออนุญาตเลียปากหน่อย <laughs> อ่ะนะครับ คือ ผมจะไม่พูดเหมือนแนวอื่นทั่วไปหรือว่าช่องอื่นทั่วไปนะครับเพราะว่า จะด้วยการเริ่มว่าเออนักเตะ squad เป็นคนนี้คนนี้คนนี้อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะครับคุณสามารถไปหาใน live score หรือ WhoScored ได้นะว่าเขาจัดตัว เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับแต่ผมอยากจะเข้ารายละเอียดเข้าเนื้อเลยดีกว่านะครับว่าเริ่มเกมมาไอ้ไม่ใช่อ่าหลังจากจบเกมแล้วรู้สึกยังไงกันหลังจากจบเกมแล้วคนนี้เป็นยังไงโค้ชเป็นยังไงนักเตะคนนี้เป็นยังไงดีกว่านะครับซึ่งในตัวผู้เล่นเนี่ยนะครับคุณสามารถไปดูในแอปได้มันมันมันรู้กันอยู่แล้วนะครับผมผมไม่ได้ว่าช่องอื่นไม่ดีนะแต่ว่าผมอยากจะการดำเนินการของในช่องผมเนี่ยอาจอยากจะ ให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งที่เราตั้งใจจะมาคุยเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ ผมเกริ่นจากช่องของผมไป สักเล็กน้อยแล้วนะครับตอนนี้ได้เวลามาเข้าเรื่องกันแล้วนะครับ อ่ะจากการดูนะครับเชลซีกับแมนยูเมื่อคืน อ่ะต้องต้องบอกว่าแมนยูกับเชลซีพ่อไปเยือนแมนยูนะแมนยูกับเชลซีเมื่อคืนเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างครับสำหรับแฟน แมนยูและแฟนเชลซีนะครับ อ่ะผมก็อยากจะรู้เหมือนกันนะครับผมว่าคุณทุกคนมีความรู้สึกในตัวแล้วนะครับแต่วันนี้ผมจะมาพูดในฉบับผมนะ ในฐานะที่ผมเนี่ยนะครับ เชียร์ทั้งสองทีมเลยนะครับผมเชียร์แมนยูมาอยู่แล้วนะครับ แต่หลังผมแค่จะหา ทีมอื่นเข้ามาดูด้วยนะครับ อารมณ์ประมาณคล้ายๆคุณเลเซอร์เบนซ์อะถ้าใครรู้จักอะ <laughs> จริงๆนะครับ คืออารมณ์ประมาณว่าเออเชียร์แมนยูแต่แต่กูก็มีใจให้เชลซีอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ก็คืออ่ะเจอกันนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเชียร์เชลซีในปีนี้เพิ่งมาเชียร์ปีนี้ เนื่องจากผมชอบชื่นชอบในการทำทีมของ มาริซิโอ ปอเชติโนมาตั้งแต่สมัยอยู่สเปอร์แล้วนะครับ แต่บอกผมบอกเลยนะครับว่า ปอเชติโนพอมาคุมเชลซีเนี่ย ทำให้ผมหงุดหงิดสุดๆนะครับ จนจนไม่อยากจะเชื่อว่าอันนี้คือโค้ชที่กูชอบเลยเนี่ยนะครับ ใครที่ชอบปอเชติโนเนี่ยต้องขอโทษด้วยนะครับ คือคือมันหงุดหงิดจริงๆอ่ะ เข้าใจไหม คุณคนที่เป็นแฟนเชลซีผมว่าเป็นกันหลายคนอ่ะ นอกจากจะเป็น เอฟ ซี ของพอชแท้ๆที่จะแบบโอ้ต้องไม่ใช่หาความที่จะมาหาเหตุผลที่ว่าเออพอชตัวเจ็บเยอะอย่างนี้โอเค มันเข้าใจกันได้อะไรอย่างนี้ครับ แต่สำหรับอันนี้ผมพูดของในมุมเชลซีแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าเขาเป็นฝ่ายแพ้นะครับ คือ เชลซีเนี่ยนะครับ คือถ้า อ่ะผมเมื่อกี้ผมพูดถึงการหงุดหงิดในการในอ่าในตัวของปอเชติโน่ครับ ก็มันมันก็หงุดหงิดจริงๆนะครับ แล้วก็ ในการที่ปอเชติโน่ไม่ว่าจะเป็นการจัดตัวเป็นการวางแผนการเล่น หรือว่ารูปแบบการเล่นในในสนามจริงๆอ่ะ พอมันมาเทียบ กับแมนยูนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเชลซีกับแมนยูก่อนหน้านี้ครับ ไม่ได้ฟอร์มดีกันทั้งคู่นะครับแมนยูนี่ก็ออกแนวแบบรูปเกมนี่โอ้โหแบบ ถ้าไปแม้กระทั่งไปเจอทีมเล็กเนี่ยก็ยัง ก็ยังทำเกมกันไม่ได้เลยนะครับยังโอ้โหกองกลางแมนยูนี่คือฤดูกาลนี้นะครับมีปัญหาเรื่องกองกลาง มากๆนะครับ มากๆแล้วก็กองหน้าด้วยนะครับ มากถึงมากที่สุดแต่ปีกเขายังทำงานใช้ได้อยู่นะครับยกเว้นแรชฟอร์ดนะครับที่ฟอร์มมันหลุดไปไกลเลยนะครับแรชฟอร์ดเนี่ยนะครับคือไม่รู้จะพูดไงกับแรชฟอร์ดแล้วนะครับแล้วก็กานาโชก็กำลังดีวันดีคืนนะครับส่วนแอนโทนีก็กำลังกลับมานะครับผม อ่ะ ก็จะ เดี๋ยว part แมนยูค่อยไปพูด part หลังแล้วกันนะครับอันนี้ผมขอพูด part ของเชลซีก่อนนะครับ ก็คือนะครับขอแค่นั่งนะครับ ก็คือนะครับ จะประมาณว่าเชลซีเนี่ยเป็น จริงๆแล้วเนี่ยเชลซีเป็นทีมที่มีรูปเกมที่ดีนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเชลซีนะครับเขาเขามี ดีในฤดูกาลนี้คือกองกลางนะครับเด่น แต่ต้อง ใส่เครื่องหมายดอกจันว่าต้องมีไคเซโดกับเอนโซนะครับ ถ้าเป็นอูกูชุกอูมานี้ตัวเดียวนี่คือเละเทะนะครับต้องใส่คำว่ามีเอนโซ มี ไคเซโดนะครับแล้วก็มีโคพาลเมอร์ ต้องมีสามตัวนี้ที่เชลซีจะขาดไม่ได้มากๆนะครับ เป็นการซื้อที่คุ้มไหม ผมบอกว่าคุ้มนะครับไคเซโดคุ้ม เอนโซก็โคตรคุ้มนะครับเพียงแต่ มันมีหลายจุดที่เชลซีต้องซื้อเยอะกว่านี้เยอะนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะคุณปล่อยไปเยอะแล้วนะครับ ฤดูกาลก่อนคุณปล่อยทั้งใคร เริ่มจากเมสันเมาส์ใช่ไหม ฮาคิมซีเอ็กอย่างเงี้ย คริสเตียนพูลิสิต อ่ะอาจจะคริสเตียนพูลิสิตนี่ไม่รู้ว่าไปฤดูกาลไหนฤดูกาลก่อนหน้านี้เปล่าไม่แน่ใจนะครับ คริสเตียนพูลิสิตนะครับ ไหนจะคายฮาแวร์ตอีก จอร์จินโญ่โอเคนั่นมันกองกลางนะครับ กองกลางกับหน้าหน้าต่ำนะครับ แต่พวกตัวรุกเนี่ยเชลซีปล่อยไปเยอะ ปล่อยไปถึงสี่หรือห้าเนี่ยนะครับ แล้วคุณได้กลับมานะครับ มีใครบ้างนะครับ มีโคพาลเมอร์นะครับ ที่ได้กลับมานะครับ มีอ่าปีกก็จะเป็นมูริต มูริอ่ะมูริตก็ถือว่าได้ซื้อมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับ ก็ถือว่ามาเสริมนะครับ มูริก มีอ่ามาดูอินเก้ นะครับ มีใครอีกอ่า อะไรนะ กองหน้าที่เจ็บอยู่ เดี๋ยวสักครู่นะ ไคเซโดมาดูเอนเก้นะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่ะผมลืมชื่อไปได้ยังไงครับ เอ็นคุณครูนะครับ เมื่อกี้ผมพูดถึงมี อ่ามูริตนะครับ มี มาดูเอนเก้ มีเอ็นคุณครู มีโคพาเมอร์นะครับ แต่ ที่ใช้ได้จริงๆของเชลซีนะครับ ที่ใช้ได้ที่เป็นมาตรฐานที่สามารถจะใช้ได้ตอนนี้เลยนะครับ มันมีแค่โคพาเมอร์คนเดียว นะครับ โคพาเมอร์คนเดียวนะครับ นอกนั้นเนี่ยสเตอร์ลิงก็ซื้อมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้วนะครับ สเตอร์ลิงนี่คือ ก็ มาฟอร์มนี้ฤดูกาลนี้อ่ะก็มาช่วยได้อีกแรงหนึ่งนะครับ แต่แผงรุกที่เชลซีมีคนก็คือแจ็คสันนะครับ แจ็คสันนี่คือ ผมไม่รู้จะพูดยังไงแจ็คสันว่ะ เอาจริงนะ เมื่อก่อนใครดูเชลซีมาบ้าง น่าจะรู้จักแทมมี่อับราฮัมนะครับ ผมว่าแม่งพอๆกันอะ เอาจริงนะ ถ้าคุณมีนักเตะอย่างแทมมี่อับราฮัมหรือแจ็คสันในทีมอะ คุณจะทำอะไรได้วะ ผมถามหน่อย คุณจะไปแข่งกับทีมอื่นๆที่เขามีฮาแลนด์นะครับ ที่เขามีฮอยลุน นะครับ ที่เขามี อ่า มีใครอ่ะ มีอาร์เซนอล มีอ่ะนิวคาสเซิล ก็มีอ่า คอลัมบิลสันนะครับ มี คือกองหน้าเชลซีมันไม่ใช่อ่ะ แม้กระทั่งเทียบกับเอสตันวิลล่าโอลี่วัตกินอ่ะ <coughs> ก็ยังเทียบไม่ได้เลยนะครับ ซึ่ง แจ็คสันนะครับนิโคลัสแจ็คสันเนี่ยนะครับมีค่าพอที่จะเป็นตัวสำรอง ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ผมไม่รู้นะว่า ทำไมพอช ถึงยังให้แจ็คสันอยู่ครบ เก้าสิบ นาที นะครับ ซึ่งผมไม่เข้าใจเลยนะครับ แล้วก็ จริงๆตอนที่เปลี่ยนโบย่าลงมาเนี่ย ผมรู้สึกนึกว่าจะเปลี่ยนแจ็คสันออก แต่เปลี่ยนมูริตออกอะ ก็ พอพอเข้าใจนะครับมูริตหลังๆคือมันมันเงียบมันแล้วมันใช้โอกาสแบบ เลอะเทอะมากนะครับ ก็พอเข้าใจได้นะครับ แต่ว่า แจ็คสันเนี่ยนะครับ ถ้าคุณเปลี่ยน ผมต้องไปดูก่อนนะว่า ถ้าคุณเปลี่ยนโบรย่าลงมาเนี่ยนะครับ แล้วก็ ใช้ เปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนแทนมูริต โอเคก็พอเข้าใจได้นะ เพราะมูริตก็ ไม่ไหวนะครับเลอะเทอะทั้งเกมนะ มีช็อตดีช็อตเดียวก็คือจ่ายดีๆให้โคพาเมอร์ แต่มันก็เป็นจ่ายการจ่ายปกตินะครับ มันไม่ใช่ จ่ายแบบ killer pass ให้โคพาเมอร์ไปยิงแบบถวายพาน หรือว่าอะไรมันใช้ความสามารถพิเศษของโคพาเมอร์นะครับ เชลซีนี่ต้องผมต้องต้องชมโคพาเมอร์เลยนะครับ โคพาเมอร์นะครับ คือเป็น อะไรที่เป็นอนาคตที่ดีดีงามของเชลซีมากๆนะครับ อ่ะนะครับ พอมาเปลี่ยนแทนมูริตโอเคก็เข้าใจได้ แต่ผมรู้สึกว่า ในตัวสำรองของเชลซีที่มันจำกัดจำเขี่ยขนาดนี้นะครับ คุณควรจะอัดกลางเข้าไปอีก เพื่อ เสริมเกมรับ ให้มากขึ้น ก่อนนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะปีกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปีกของคุณเนี่ย นะครับ โดยทางด้านซ้ายเนี่ย มันตายนะครับ มูริตมันขึ้นไม่ได้ นะครับ แล้วแจ็คสันหวังจะไปหวังอะไรนะครับ เปิดเข้ามายังหลบตัวประกบแม็กควายเจอแม็กควายบางนิดอ่ะ ถ้าเป็นเปรียบเทียบเป็นภาษาไทยก็เหมือน ปลูกต้นฉำฉาข้างหลังแจ็คสันอะข้างหลังคือ ต้นข้างหลังคือต้นมะม่วงอะคือต้นฉำฉามันใหญ่กว่าอยู่แล้วอะเข้าใจไหม คือ เอาต้นฉำฉามาปลูกไอ้ต้นมะม่วงปลูกหลังฉำฉาจนมองไม่เห็นอะเข้าใจไหมครับประมาณนี้ครับแจ็คสันคือ คือมันไม่ได้นะครับพอเปลี่ยนโปรย่ามาโอเคเข้าใจว่าต้องการความเร็วความสดแล้วก็ความความใหญ่นะครับเพราะบริเพราะโบริย่าเนี่ยเขามีความเร็วนะครับ คุณควรจะเปลี่ยนแทนแจ็คสันไหม อ่ะเปลี่ยนแทนแจ็คสันเขาโอเคถูกต้องขอโทษนะครับถูกต้องเขาเปลี่ยนมูริต ลงมาแต่เขาไม่ได้เปลี่ยนแจ็คสันนะครับไอ้เขาเปลี่ยนโบริย่าลงมาแทนมูริตแต่เขาไม่ได้เปลี่ยนแจ็คสันแต่ว่าผมคิดว่าควรจะเอาคูเรย่าไว้นะครับ แล้วใช้ โควิล หรือไม่ ก็ดันดีซาซี่นะครับ ขึ้นไปเป็นกลางรับอีกตัวหนึ่ง ช่วยไคเซโด นะครับ จะใครก็ได้ดีซาซี่หรือโควิลก็ได้ แต่เตียโก้ต้องเป็นเซนเตอร์ตัวหลักตรงกลางเอาไว้นะครับเตียโก้นี่คือตอนนี้เชลซีดีที่สุดในแผงหลังคือเตียโก้ที่ขาดไม่ได้อย่าเจ็บอย่าป่วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คือคุณแพ็กกลาง ให้แน่นนะครับ ถึงรู้ว่าคุณจะโดนนำหรือแม้กระทั่งคุณโดนนำไปแล้ว คุณก็ต้องแพ็กกลางให้แน่นเพราะอะไรครับ เพราะหลังจากที่คุณโดนนำไปแล้วเนี่ย คุณก็ต่อบอลไม่ได้อยู่ดีนะครับ คุณเห็นไหมว่ากองหลังวันนี้เชลซีมันโทบอลมากๆนะครับ ไม่ว่าจะจ่ายพลาดตั้งแต่ โอ้โห ตั้งแต่ ดีซาซี่ยันซานเชสอะซานเชสก็โอ้โหจ่ายไปติดเขาดีซาซี่นี่ถวายพานช็อตหนึ่ง นะครับลีสเจมนี่คือแบบ หมดกันเลยนะครับกัปตัน คือ ลีสเจมก็ยังเล่นไม่ดีอ่ะคุณคิดดูแล้วกัน ผมนึกว่าลีสเจมนี่เป็นดาวรุ่งแบบเพิ่งลงมาแล้วตื่นสนามอ่ะเอาจริงๆนะครับ แต่ แต่ผมไม่ได้ไม่ได้ว่าลีสเจมแบบว่าเออเขาเล่นไม่ดีแต่ว่าพอมันถึงเกมรุกเขาก็มีได้อ่าเขาเรียกว่ามีได้เสียอยู่นะครับ เพียงแต่นะครับ กองกลางเนี่ยบางครั้งมัน อ่าบางครั้งมันหลุด press ของแมนยูไม่ได้แต่หลุด press ของแมนยูก็มีครับแต่พอที่น่าเจ็บใจนะครับของเชลซีคือเวลามันหลุด press จากแมนยูแผงหน้าแมนยูแผงกลางแมนยูที่เขาเข้ามา pressing ได้แล้วอ่ะ ช่วง gap ระหว่างกองหน้ากับกองกลางมันห่างกัน มันไม่มีใครมามาช่วยกันถูกไหมครับ เพราะว่าต้องไปคอยแกะ press ต้องใช้จำนวนคนในการอยู่ในแผงหลังครึ่งฝั่งตัวเองซะเยอะนะครับเพื่อที่จะแกะ press แมนยูให้ได้พอถึงเวลาบุก วิ่งขึ้นมากันไม่ทัน นะครับแล้ว แล้วอะไรรู้ไหมครับแล้วฝั่งมูริแทนที่จะช่วยกันน่ะ ช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยเป็นหน้าเป็นตาให้อ่ะก็ดันจ่ายไปปุ๊บมึงจับบอลยาว จับบอลยาวนึกว่าตัวเองเป็นจรวดหรือไงนะครับจับแตะไปโอ้โหกะจะไปแข่งกับเขาเต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายโอ้โห โดน อะไรอะเลกิลอนหรือว่าดาโลผมจำไม่ผิดนะ ตัดหน้าบอลไปนะครับ หรือลูกชอก็ไม่แน่ใจนะครับ นั่นแหละนะครับ ตัดหน้าบอลไปเฉยนะครับซึ่ง ผมงงมากนะครับมูริกคือ เป็นปีกที่มีความเร็วแต่ แต่ใช้แต่ความเร็วอ่ะ ไม่ไม่ใช้แบบ ไม่ใช่ ไอ คิว เลยเหรอ ผมไม่เข้าใจมูริกเลยนะ คุณเล่นบอลมา ผมอยากสับมูริกมากเลยว่ะ ผมไม่รู้จะพูดไง คุณเล่นบอล ผมไม่รู้คุณจะเล่นบอลลีกไหนมา แต่คุณมาลีกพรีเมียร์ลีกอ่ะ คุณจะมาโชว์ไก่อย่างนี้ไม่ได้ นะครับ มูริก แล้วจังหวะที่มีจังหวะหนึ่งมีช็อตหนึ่งอ่ะ ถ้าใครจำไม่ผิดนะ ไม่รู้ไม่รู้นาทีเท่าไหร่นะครับ มันมีช็อตหนึ่งที่เลี้ยงเลี้ยงขึ้นมานะครับ แล้วก็รู้สึกจะเป็นเอนโซนะครับ ที่เลือกจ่ายไปที่มูริกทางซ้าย และสุดท้ายไปยิงติดเสาหรือติดเซฟโอนาน่า แล้วคุณเห็นไหม ฝั่งพาวเมอร์แม่งอย่างโล่งอ่ะ คือเฮ้ย ถ้าผมเป็นเอนโซนะ ผมเป็นเอนโซผมเล่นบอลเก่งเหมือนเอนโซนะ คุณแม่งคุณต้องใช้ vision น่ะในการที่เลือก คุณจะเลือกจ่ายให้พาวเมอร์หรือเลือกจ่ายให้มูริก เอาจริง คุณจะเลือกจ่ายให้พาวเมอร์ที่ซึ่งลงเจ็ดนัดนั่งยิงไปห้าลูก เจ็ดหรือสิบกว่านัดจำไม่ผิดนะ สถิติยิงห้าลูกหกลูกไปแล้วอ่ะ กับมูริกที่เล่นมายี่สิบกว่านัดจะสามสิบนัดแล้ว ยิงไปสองลูกคุณจ่ายให้ใคร คุณจ่ายให้คนที่มีเปอร์เซ็นต์ยิงเยอะกว่าจะดีกว่าถูกไหมครับ แต่ เอนโซนั้นเลือกจ่ายให้กับมูริกนะครับ และแม่งเสียของเลยนะครับ คือ แล้วมูริกอีกอย่างหนึ่งเปิดจากข้างเนี่ย เปิดก็ไม่ดีนะครับ คือมีอะไรดีบ้างนะครับ แจ็คสันกับมูริกนี่ผมจะสับเยอะที่สุดเลยนะวันนี้ คือไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ แล้วที่ผมยอมนะครับ ที่จะบอกว่าทำไมคุณไม่เก็บอูคูราย่าไว้ แล้วดันวิงแบ็กขึ้นสูงเลยนะครับ แล้วคุณใช้กองกลางอัดเข้ามานะครับ อัดเข้ามาหมายถึง คุณดันดีซาซี่หรือเอาโควิลก็ได้ ไปช่วยกองกลางสักคนหนึ่งอ่ะ หรือเป็นหลังสามที่จะคอยสกรีนนะครับ นักเตะ แมนยูนะครับ ที่ทำเกมทะลุช่องเข้ามาจากตรงกลางคอยดักบอลประมาณนั้นน่ะ นะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะมูริมันใช้ไม่ได้ คุณเปลี่ยนเอาคูเรย่าขึ้นมาทำเกมยังจะมีลุ้นสักกว่า นะครับ แล้วก็ใช้โบย่าแล้วก็ให้โคพาเมอร์เนี่ยบัญชาการเกมตรงกลางไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ คุณแค่ดันไคเซโดดันเอนโซขึ้นมาช่วยในการขึ้นเกมลุกสักหน่อยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะเวลาขึ้นเกมเนี่ยไคเซโดกว่าจะแกะ press ดุดขึ้นมาจ่ายให้โคพาเมอร์ แล้วโคพาเมอร์จะต้องจ่ายให้ใครล่ะครับ เอนโซก็ขึ้นไม่ทัน เอนโซก็ต้องช่วยมาแกะ press มาจ่ายให้เอนโซบางทีก็โดนประกบโดยแม็กโทมิเนโดยอัมราบัตนะครับ พอจ่ายเข้าไปให้แจ็คสันแม่งก็หลุดจากแม็กควายไม่ได้ หาช่องจากแม็กควายไม่ได้เลยแจ็คสันน่ะ นะครับ เหมือนไม่มี sense ของกองหน้าแจ็คสันแล้วมีช็อตหนึ่งแม่งที่ที่หลุดเดี่ยวไอ้ที่ จ่ายถวายพานให้แล้วแม่งเสือกยิงไปไหนยิงไม่ได้ แต่แตะบอลยาวอีกโอ้โห คือ เชลซีนะครับคุณเป็นทีม สองปีสองพันยี่สิบเอ็ดคุณเพิ่งได้แชมป์ ยู ซี แอล มานะ ไว้ลายหน่อยนะครับ มีลายเสือเหลือบ้างก็ยังดีนะครับอันนี้คือไม่เหลือแม้กระทั่งเค้าโครงเป็นเหมียวเลยเป็นแมวเหมียวเลยนะครับเชลซี นะครับโอ้โหคือผมไม่อยากจะเชื่อนะครับ แล้วอีกอย่างนะครับที่ผมอยากจะสับปอเชติโน่ อีกหนึ่งคน นะครับก็คือ คุณเป็นอะไรกับโควิลครับ คือจะต้องใช้โควิลเป็นแบ็กซ้ายให้ได้ คือผมก็ไม่เข้าใจนะว่าน้องเขาเด่น เขาดูจากทรงการเล่นดูจากสรีระการเล่นน้องเขาเด่น เรื่องการเป็นเซนเตอร์ซะมากกว่านะผมรู้สึก นะครับในการเข้าหนักเขาเป็นแล้วเขามีเหลืองด้วยนะ นัดเนี้ยเขาเข้าหนักหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำไม่ได้ มีเหลืองด้วยนะแล้วก็ มันไม่ใช่สไตล์แบ็กอะโควิลอะมันเป็น มันเล่นแบ็กมันเป็นหลังที่เล่นแบ็กไม่ดีอะมันแค่อะไหล่เท่านั้นแต่ปอเชโน่คุณจะใช้แบบเป็นจริงเป็นจังเลยอะแบบโอ้ ผมนี่งงมากนะครับ คือแบบอืม ทีเนี้ยนะครับ ไม่อยากจะพูดเรื่องโควิลเนี่ยคือ พูดไปมันก็ไม่ได้เพราะมันอยู่ที่โค้ชอะนะครับ อยู่ที่โค้ชคุณเลือกใช้อ่ะมันจะมีอย่างเดียวก็คือ คุณจะใช้จนกว่าเชลซีจะดีหรือว่าคุณจะใช้ จนกว่าเชลซีจะล่มจมอ่ะโควิลแบ็กซ้ายเนี่ยนะครับ มีสองอย่างเท่านั้นแหละนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ กองหลังเชลซีเนี่ยมันหนักหนาเอาการนะครับ หนักหนาเอาการมากๆคือคุณต้องพึ่งเทียโก้ซิมบาซึ่งเขาอายุสามสิบเก้าแล้วนะครับคุณไปดู ทีมอื่นนะครับที่เขามีเซนเตอร์นะครับ มีทีมไหนบ้างมาพึ่งเซนเตอร์อายุสามสิบเก้าจะสี่สิบแล้ว อันนี้คือต้องยอมใจ ซิมวาเลยนะครับ ว่าเขายังมีศักยภาพดีอยู่ถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยคือช้าหลุด เยอะแยะเละตุ้มเป๊ะไปแล้วนะครับแต่ซิมวานี่คือยังยัง control ได้อยู่แต่เขาก็ตามสภาพอายุเขานะครับ เขาไม่ใช่ กองหลังหนุ่มๆที่จะมา โอ้ชนที่จะมาแบบ มีพลังบวกให้กับแผงหลัง สามารถเป็น ทุกอย่างเหมือนฟานไดได้เหมือน เหมือนมีกำลังมีฟอร์มที่ดีเหมือนแม็กควายหรือว่า เป็นกองหลังที่น่าไว้ใจ อย่าง รูเบนดิอาส ของแมนซิตี้ หรือคุณดูกองหลังเซนอนดิ อายุไม่ถึงยี่สิบห้าด้วยซ้ำมั้ง นะครับ คือ ฟังแล้วมันแบบ ดูแล้วมันแบบว่าเออ เชลซีคุณ บางทีเนี่ยการที่ซื้อโอซิเมนผมก็เห็นด้วยนะ แต่เชลซีคุณ เอาเซนเตอร์สักตัวไหม จริง บาเดียชิล ดีซาซี่เนี่ยจะรอดไหม วันนี้ดีซาซี่จ่ายแบบ จ่ายโทเกมมากอะ่ะ คือเหมือนไม่อยากเล่นแล้วไม่เอาแล้วประมาณเนี้ยกูจ่ายไปเถอะอะไรเงี้ย แล้ว เข้าใจนะครับว่าแท็กติกของปอเชโน่เป็นมาตั้งแต่ปารีสแล้วนะครับ ผมดูปอเชโน่แต่ปารีสแล้วนะครับชอบเล่นกันหน้าโกนะครับ คือชอบจ่ายกันหน้าโกให้แก่ press คือเข้าใจแล้วถ้ามันหลุด press มาได้มันสามารถโต้กลับได้ทันที เลยนะครับเพียงเพียงแต่ มันหวาดเสียวอะคุณ คุณเล่นอยู่หน้าโกคุณจ่ายซานเชสจ่ายไปซินบา แต่แป๊บหนึ่งข้างหน้าคุณมีฮอยลุนคุณแม็กโทมิเนขึ้นมาไล่อะ บางครั้งอยากจะแกะ press โอเค ได้ไม่ว่ากันแต่บางจังหวะคือถ้ามันเสี่ยวเกินมันก็หวดขึ้นไปไหม ไปหวังเอาดาบหน้าเถอะนะครับ ถ้ามันหลุดมาตรงนั้นน่ะ คือเสียหนึ่งลูกนี่จบเลยนะ เสียประตูหนึ่งลูกและเสียให้แมนยูแมนยูนี่ในลีกนะครับแมนยูในลีกนะครับเป็นทีมที่มีเกมรับที่ดีมากๆนะครับ ถ้าไม่นับการเจอ top six นะอย่างพวกสเปอร์แมนซิตี้หรือว่าอาร์เซนอลหรือว่า นิวคาสเซิลอะไรอย่างเงี้ยนะครับถ้าไปเจอทีมเล็กเนี่ย แมนยูเขามีเกมรับที่ดีนะครับ ใครที่ ไม่รู้ก็อยากให้รู้ไว้นะครับคือ แมนยูเนี่ยครับไม่นับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะ หมายถึงเอาแค่พรีเมียร์ลีกนะครับคุณถึงเห็นแมนยูชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ สองหนึ่ง แมนยูชนะ ลูตันทาวน์ หนึ่งศูนย์ แต่ลูตันทาวน์ไปแพ้ลิเวอร์พูล สี่สาม มันหมายความว่าไงครับ ลูตันทาวน์ไปแพ้อาร์เซนอล สี่สาม มันหมายความว่าไงครับมันหมายความว่าลูตันทาวน์ไม่มีปัญญายิงแมนยูแต่มีปัญญาไปยิงลิเวอร์พูลไปยิงอาร์เซนอล ถึงแม้จะแพ้เหมือนกันก็ตามนะครับ มันทำให้รู้ว่าแมนยูเนี่ยมีเกมรับที่ดีนะครับ มันเป็นข้อเปรียบเทียบกันได้เลยนะครับ แมนยูนะครับตั้งแต่ยุคเทนฮากมาแรกๆตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้วนะครับจุดเด่นที่เทนฮากเขาพยายามสร้างมา จากการนับหนึ่งนะครับก็คือการมีเกมรับที่ดีนะครับ แต่เชลซีนะครับ ต่างกันสุดขั้ว ใครบอกเชลซีแมนยูเพื่อนกันเนี่ยไม่จริงนะครับ ไม่จริงนะครับ แมนยูเขายังมี คลาสกว่า พอสมควรนะครับ เขายังมีเกมรับที่ดี ต่อให้กองกลางปีนี้เขาเจ็บ ทั้งคาเซมิโร่เจ็บทั้งอีริเซน ครับ แต่เขาก็ยังมีปีกสองข้างที่ไว้ใจได้ นะครับ ถึงแรชฟอร์ดมึงจะไม่ยิง แต่บางครั้งมึงก็ assist ได้มึงก็จ่ายได้นะครับที่อันตรายอยู่คานาโชก็เริ่มดีขึ้น นะครับ ส่วนแอนโทนีก็กลับมาดีขึ้นแล้วนะครับ แล้วคุณหันไปดูเชลซีดิ มูอะไรอย่างเงี้ย เมื่อไหร่จะดีวะ ได้โอกาสลงเต็มสนามแล้วทั้งสองเกมอ่ะ ก็ยังเฉยๆอ่ะคิดดูแล้วกัน เหนื่อยนะครับ คือ part เชลซีเนี่ยของผม ขอจบแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่า part เชลซีเนี่ยมันมันคุยยาวครับ ปัญหามันเยอะ นะครับ เอาไว้ทำคลิปแบบ ทีเดียวเลยเกี่ยวกับเชลซีนะครับ แต่นี้จะมาถึง part แมนยูนะครับ เดี๋ยวขอจิบน้ำสักครู่แป๊บหนึ่ง